สวัสดีครับ SCB 3 Minutes Fund Time 3 นาทีกองทุนรวม วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังถึงกอง One Global Fin RA กันนะครับ กองทุน One Global Fin RA หรือกองทุนเปิด One Global Financial ชนิดไม่จ่ายเงินปันผลสำหรับผู้ลงทุนทั่วไป เป็นกองทุน Feeder Fund ที่เน้นลงทุนในหน่วยลงทุนของกองทุนรวมต่างประเทศเพียงกองทุนเดียว ได้แก่กองทุน BlackRock Global Funds World Financial Fund Class D2 ในสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ เพียงกองทุนเดียวในเฉลี่ยรอบปี ไม่น้อยกว่า80%ของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุน กองทุน BlackRock Funds World Financial Fund มีวัตถุประสงค์ในการลงทุนเพื่อสร้างผลตอบแทนที่ดี จากการลงทุนในตราสารทุนทั่วโลก ในบริษัทที่ดำเนินธุรกิจในด้านการบริการทางการเงินเป็นหลัก ทั้งในหุ้นขนาดใหญ่ ขนาดกลาง และขนาดเล็ก ซึ่งกองทุนหลักจะลงทุนแตกต่างจากเกณฑ์มาตรฐาน ในหุ้นกลุ่มการเงินทั่วโลก รวมถึงหุ้นที่อยู่นอกเกณฑ์มาตรฐาน เช่นหุ้นกลุ่มฟินเทค โดยผู้จัดการกองทุนมีประสบการณ์การลงทุนมากกว่า 22 ปี ในหุ้นกลุ่มการเงิน ซึ่งจะมีการวิเคราะห์อย่างเข้มข้นผ่านกระบวนการวิเคราะห์เชิงปริมาณ และการวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานในลักษณะของ Bottom Up ผนวกกับการวิเคราะห์แบบ Top Down เพื่อวิเคราะห์ผลกระทบทางเศรษฐกิจมหภาค โดยจะหลีกเลี่ยงการลงทุนในตลาดที่สามารถสร้างอัลฟาได้อย่างจำกัด จากเอกสารกองทุนหลักณสิ้นเดือนมีนาคม 2564 กองทุนหลักมีสัดส่วนการลงทุนในประเทศสหรัฐอเมริกา 62.40% ยุโรปประมาณ 17.14% กระจายการลงทุนอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมธนาคาร 36.17% Consumer Finance 17.09% ธุรกิจประกัน 16.07% กองทุนนี้เหมาะกับใคร กองทุนเหมาะสำหรับผู้ลงทุนที่สามารถรับความผันผวนของราคาหุ้นที่กองทุนหลักไปลงทุน ซึ่งอาจปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น หรือลดลงต่ำกว่ามูลค่าที่ลงทุนได้ ผู้ที่สามารถลงทุนได้ในระยะกลางถึงระยะยาว โดยคาดหวังผลตอบแทนในระยะยาวที่ดีกว่าการลงทุนในตราสารหนี้ทั่วไป ผู้ลงทุนที่ต้องการกระจายการลงทุนไปยังหุ้นกลุ่ม Financial Service สำหรับส่วนของผลตอบแทนกองทุน One Global Fin RA ในปี 2562-2563 อยู่ที่ 29.28% และ 2.55% ตามลำดับ ด้วยความผันผวนของการดำเนินงานในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาอยู่ที่ 19.98 ต่อปี และจากข้อมูลณสิ้นเดือนมีนาคม 2564 ผลตอบแทนย้อนหลังของกองทุนหลักตั้งแต่ต้นปีที่ 9.83% และย้อนหลัง 6 เดือนอยู่ที่ 49.39% ทั้งนี้ผลการดำเนินงานในอดีตมิได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต ซึ่งกองทุนนี้จะมีค่าธรรมเนียมในการเสนอขายที่ 1.605% และมีค่าธรรมเนียมในการจัดการประมาณ 1.7441% ต่อปี อย่าลืมศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับ